อ่ะสวัสดีครับนะฮะอ่ะตอนนี้นะครับเป็นช่วงระหว่างที่ ดอกรักนะครับฝึกนะฮะตัดต่อวิดีโอนะครับนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปที่หนึ่งนะครับนะฮะดอกรักจะตัดต่อวิดีโอจากหลายๆคลิปนะหรือไม่ก็ถ่ายลูดๆๆไปเลยแล้วก็มาตัดนะฮะให้เป็น ช็อปที่ คำพูดที่ติดต่อกันนะครับอันนี้คืออันนี้คือ อันนี้คือคลิปที่หนึ่งนะครับ อ่านี่เป็นคลิปที่สองนะครับเป็นคลิปที่สองนะครับนะฮะดอกรักก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะตัดต่อนะครับนะอันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับอ่ะถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ นี่เลยนี่เลยอันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับคลิปที่สองนะครับ อ่าต่อมานี่เป็นคลิปที่สามนะครับอ่าอ่าถ่ายลักษณะแบบนี้นะครับคือไม่ได้คือคือคือไม่ได้แบ่งเป็นคลิป อ่าอ่าไม่ได้แบ่งเป็นคลิปนะไม่ไม่ได้สต็อปไว้นะครับนะฮะคือถ่ายรูดไปเลยนะครับนะฮะแต่ถ้าหากว่าเอามาเปิดนะครับมันก็จะเป็นภาพเดียวกันไปเลยนะสิ่งที่เราไม่ต้องการนะก็มีอยู่ในนั้นนะแต่ครั้นี้เราต้องการนะครับฉะนั้นเราจะเอามาตัดต่อเป็นเอาเป็นช่วงๆเป็นตอนๆไปแต่เป็นคลิปเดียวกันนะครับ อ่าคลิปนี้นะครับอันนี้เป็นคลิปที่สี่นะครับนะ จำได้นะฮะจำได้ <laughs> แล้วเป็นคลิปที่สี่นะครับอันนี้เป็นโอ่งน้ำนะครับเป็นโอ่งน้ำเมื่อสมัยก่อนจะอาบน้ำกันตรงนี้นะครับตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็นคลิปที่ห้านะครับผมถ้าหากว่าจำไม่ผิดนะฮะอันนี้เป็นราวตากผ้านะครับเป็นราวตากผ้าที่ จะตากผ้าซักผ้ากันทีไรก็จะเอามาตากกันตรงนี้นะครับนะฮะ อันนี้เป็นคลิปที่หกนะครับที่จำที่จำไม่ผิดนะฮะ <laughs> นะครับอันนี้เป็นคลิปที่หกนะครับผมนะฮะอะยังไงแล้วก็นะฮะเดี๋ยวจะตัดต่อดูนะครับว่าอาจจะประสบความสำเร็จไหมสำหรับที่เราไปเรียนมานะครับเวลาอยู่กับเขานะฮะก็โอ้โหเป๊ะเป๊ะเลยนะแต่เวลากลับมาบ้านจริงๆอะฮะกลับทำไม่ได้นะก็เลยต้องมาฝึกความชำนาญเองนะครับอ่ะยังไงแล้วก็ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่นนะครับอ่ะยังไงแล้วก็เดี๋ยวตัดต่อเสร็จจะเอามาอวดเพื่อนๆครับ